จังหวัดสระบุรีค่ะวันแรกเกิดอุบัติเหตุทางถนน 7 ครั้ง มีการกำชับทุกจุดตรวจนะคะเข้มงวดกับผู้ใช้รถใช้ถนนค่ะ นายเอกพรจุ้ยสำราญรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีหารือคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ 2565 จังหวัดสระบุรีเพื่อติดตามการรายงานการปฏิบัติงานของหน่วยต่างๆโดยนายชำนาญแตงจุดหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสระบุรีรายงานว่าวันแรกของการดำเนินงานในพื้นที่จังหวัดสระบุรีค่ะเกิดอุบัติเหตุจำนวน 7 ครั้งที่อำเภอพระพุทธบาท 4 ครั้งอำเภอแก่งคอย 2 ครั้งอำเภอบ้านหมอ 1 ครั้งเป็นรถจักรยานยนต์ 4 รถปิกอัพ 2 รถเก๋ง 1 สาเหตุส่วนใหญ่นะคะเกิดจากการขับรถเร็วเกินกว่ากำหนดการตัดหน้ากระชั้นชิดและเมาสุราค่ะโดยจังหวัดสระบุรีได้ตั้งจุดตรวจในพื้นที่ทั้ง 13 อำเภอรวมทั้งสิ้น 677 จุด มีจุดตรวจหลัก 33 จุด จุดตรวจรอง 62 จุด ด่านชุมชนหมู่บ้าน 581 จุด จุดตรวจเคลื่อนที่ของจังหวัด 1 จุด โดยกำชับให้ทุกหน่วยนะคะ โดยเฉพาะจุดตรวจชุมชนค่ะหมู่บ้านเข้มงวดตามมาตรการเนื่องจากตามหมู่บ้านจะมีการสังสรรค์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มีการดื่มสุราและขับขี่รถบนท้องถนนดังนั้นให้ผู้นำหมู่บ้านผู้นำชุมชนต้องคอยดูแลป้องกันและห้ามปรามเมาต้องไม่ขับจักรยานยนต์ต้องสวมหมวกนิรภัยและไม่ขับรถเร็วค่ะสำหรับการอำนวยความสะดวกของประชาชนที่เดินทางนั้นนะคะจังหวัดก็ได้มอบแนวทางให้แก่แขวงทางหลวงสระบุรีค่ะมีการจัดทำป้ายประชาสัมพันธ์บอกเส้นทางตามจุดต่างๆช่วงวันหยุดปีใหม่จะมีประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาทางภาคเหนือและอีสานเป็นจำนวนมากจะทำให้การจราจรติดขัดบริเวณถนนพหลโยธินถนนมิตรภาพทางตำรวจภูธรจังหวัดและตำรวจทางหลวงได้จัดเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกตลอดช่วงเทศกาลสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระบุรีก็มีการรายงานเหตุการณ์ผ่านสื่อออนไลน์ทางเพจ Facebook สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระบุรีอย่างต่อเนื่องอีกด้วยค่ะ